Allow me to lead the charge.
Mobile Legends!
อ่า สวัสดีครับ
Seconds till the enemy reaches the battle.
วันนี้เราก็มาอยู่กันใน เกมอ่า
Smash them!
Mobile Legends นะครับ
All troops deployed!
วันนี้เราจะมาเล่นตัว Hilda อ่า ตำแหน่งน่าจะ ผมไม่ แน่ใจนะไอ้ตัวเนี้ย
Is not known for their patience.
ผมเห็นเขาเอาไปโลมกันอะซะส่วนใหญ่อะ แท้งจะ จะออกแบบแข็งๆหน่อยอะ น่าจะแท้งแหละ แท้ง fighter แหละ อื ม
It's high time we test their mettle.
แต่ตอนนี้อยู่อยู่ในป่ามันจะฮิวเลือดแรงมากเลยนะ จะแอบโกงหน่อยๆอ่ะ แล้วมันปรับมาใหม่ผมเลยอยากเล่นอ่ะ วันนี้มาพร้อมกับ อ่า skin จักรราศีนะครับ
Our enemies are like cattle.
ตัวนี้น่าจะราศีเมษมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ปรับใหม่ ปรับใหม่นี่คือให้ skill มันเร็วขึ้นอะ
Make them believe.
skill สองเร็วขึ้น แล้วก็น่าจะแรงขึ้นด้วยมั้ง เอา มา ว่าไง ว่าไงทามัส ทามัสจะงัดกับพี่เหรอ เอาดิ มาดิ first blood first blood คาริน่า คาริน่าไปไหน ไปไหนจ๊ะ ไปไหน ไปไหน พี่ขออีกที สวย อืม อืม เมื่อกี้เราไม่ได้วิ่งเลยนะ เราตั้งใจวิ่ง เราตั้งใจวิ่งเข้าป่านะ เพื่อไปเอาเกาะก่อน แล้วค่อยออกมาช่วย ออกมาช่วยเพื่อนอ่ะ อืม เราไม่ได้ตั้งใจจะเลยไปหรอก ถ้าอยู่ อยู่ อยู่ในป่าแล้วมัน มัน มันจะได้เกาะด้วยอ่ะ อ้าว ว่าไงจ๊ะเอ๋ เฟย่า ถอยก่อน ไม่ไหวเว้ย สองตัว อืม ทามัสนี่ก็แรงอยู่
Never turn down Enemy battle spell on C D.
แรงทั้งคู่ เลยอ่ะ อ้าว ออโรล่ามาแล้ว สวย สวยดี อย่างงี้สวยดี อือหือ ไม่ได้คิว ว่าไง ทามัส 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 มาดิ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ได้ดิ ยืนงัดอะได้ดิ อ่า คาริน่า คาริน่า มาทำอะไรครับ มาทำอะไร มาทำอะไรครับ พี่ขออีกที อีกที skill สองมา สวย
Ally has been slain.
ไม่ได้ skill สองหรอก หนึ่งไปตีเฉยๆแหละ
Enemy reached level four.
ตัวนี้มัน skill ติดตัวมันจะแบบตีตีเจาะเกราะ มั้ง
Calm before the stampede.
ใช่แบบแบบไม่ต้องออกเจาะไม่ต้องออกของก็ ลดเกราะเขาได้เยอะอะ ตีไปเรื่อยๆยิ่งยิ่งตีนานยิ่งลดเกราะอะ เนี่ยเห็นไหม ทามัสโดนชุดเดียวแล้ว ulti หลับเลย
The cosmos favored by
อะ เนี่ยเฟย่า ถ้าเฟย่า ulti อะผมแนะนำให้วิ่งออกก่อนอะ เดี๋ยวรอ ulti เขาหมดแล้วค่อยเข้าจะดีกว่า
Why so grim?
ถ้าเกิดเราเลือดไม่เยอะนะ อืมทีนี้เราก็มาดัน creep กันก่อน ไม่มีใครมาก็ดันไปอ่ะดันเรื่อยๆ
I'll run you through!
ตีป้อมก่อนตีป้อมได้ตังค์ ถอยแป๊บ
Clear a path!
อืมมาเยอะ เยอะเยอะ
Catch my horns!
ถอยก่อนวิ่งด่วนเอาดิมาดิ เอาดิ
Every
พี่อยู่ในป่านะไอ้หนู เลือดพี่เด้งนะ จะสู้กับพี่เหรออืมจะงัดเหรออือหือ
Hopeless!
เมื่อกี้ skill สองแบบมันมันไม่โดนฮีโร่มันหันมาใส่ creep อะ เลยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปล้วงในป้อมเลยนะ อ้าว โอ้โหโดดโดด โดดข้ามหัวไปเฉย เดี๋ยวเข้าป่าเอาเลือดก่อนมาดิมาดิ เฟย่าจะเอาเหรอมาดิ มาดิ เอาดิอืมเขาก็ตีเด้งเลือดเหรอ เอาดิได้คิวไหมโอเคโอเค ขอสักตัวอ้าวฮารี ได้ดิ
Slain. Your team destroyed a turret.
เกิดมาละ อืมเราจะ เดี๋ยววิ่งไป กลางสักหน่อย
My axe is getting thirsty, you know.
ฮารี ดัน ปวดหัวนะกับฮารีเนี่ยมันจับยาก แต่ถ้าผม
There is no better crucible than battle itself.
แต่ถ้าผม จับเซเบอร์เนี่ยไม่กลัวเลยฮารีชุดเดียวร่วง เพราะว่าเซเบอร์มันแก้ทางได้ไง ulti อะ ว่าไงจ๊ะทามัส พี่มาแล้วนะจ๊ะเอ๋สับอื้อหือไม่
Has been slain.
สับไม่ร่วงอะ <laughs> ใจร้อนไป น่าจะ skill สองก่อน
Enemy has been slain.
มันกดเช็คเลือดไม่ได้ไงเลยไม่รู้เลย ใช้ sense เอาอะ ไม่เหมือนฮอนไงฮอนกด กดตัวฮีโร่ดูเลือดได้ก่อนจะใช้ skill
Launch attack!
อืมฮารีเดี๋ยวเราอ้อมอ้อมหลังมาฮารีฮารีมันเพิ่ง skill สองมาเอาดิมาดิมาดิอืมแวบไปนู่นโอเคสวย เรียบร้อยเอาคืนบ้างดิ ลองไปดิ นี่มีสวนกลับมาแลบลิ้น
Has slain the turtle.
ทำโหดทำเซียนเหมือนเรียนมา เอาดิมาดิ มาดิทามัสเอาดิมาดิ หรือจะไฟหรือจะไฟหรือจะเอาฮะพี่เยอะนะไอ้หนูสับหัวแตก อันติอันติแรงมากอะตัวเนี้ย เหมือนคล้ายๆตัวนี้เลยอะนึกถึง นึกถึงอ่า ลีลีลีจิแนอะ <laughs> ลีจิแนในฮอนอะ ว่าไงฮารีฮารีพี่มาแล้วอืมวิ่งไม่ทัน อันติอันติถึงไหมอันติอันติสวยสองอือหือไม่โดน อือหือ ยังจะกลับมา ใส่คีปอีก ดูมันดูมันเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ เอาดิสอง สองสองโดน อืม ถ้ามีอันตินะหัวแตกบอกเลย อืมมาแล้วแฟน ไม่ทัน โอ้โหเยอะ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 ถอยแป๊บ เดี๋ยวดันดันคลิปอันนี้ก่อน ให้คีปมันเข้าป้อม มาดิพี่วิ่งผ่านป้อมมาไม่กลัวเอาดิได้คิวด้วย เห็นไหม ตัวเนี้ยเด้งเลือดโหดมากอะ ขึ้นเป็นร้อยอะนี่ขนาดยังอัพไม่เต็มนะ ถ้าเต็มนี่มีมีเกือบสองร้อยอะ ตีป้อมสวย ไอ้ที่ตีเป็นแฉกเมื่อกี้เหมือนมันจะปรับใหม่ปกติจะกดหนึ่งกดหนึ่งเราไปตีมันจะเป็นแฉกออกมาใช่ไหมแล้วก็โซโลแต่ว่าปรับใหม่เป็น skill หนึ่งอะกดวิ่งเร็วเฉยๆอะแต่ว่าไอ้ตีเป็นแฉกอะ มันจะ เอ่อมันจะ ยังไงอะ เอาดิเอาดิช็อตนี้เก็บสาม ไอ้ตีเป็นแฉกมันจะเป็น skill passive แทนนะ อืมมันจะเป็น cooldown passive สวย คาริน่า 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 สับ โป้ง หาย เห็นไหม ตัว ถ้าตัว ถ้าตัวไม่ ไม่ ไม่แข็งมากอะ ชุดเดียวร่วงเลย
Your team destroyed a turret.
ถ้าแข็งหน่อยก็อาจจะยื้อนิดนึงอะ มาดิ ทามัส มาดิ จะเอากับพี่เหรอ มาดิ มาดิ ยกปะล่ะ มาดิ มาดิ เลดี้ซูม เลดี้ซูมช่วย <laughs> ถึง ถึงไม่ซูมก็ ผมคิดว่าผมน่าจะไหวอยู่นะ
Good game.
เพราะว่าของ ของเรานำเยอะอยู่ ขอตีป้อมสักที กลับ กลับมาเด้งเลือดก่อน มาขึ้นทีละร้อยกว่า ร้อยกว่า นี่ยังอัพเหลืออีกทีนึงมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ลืมไป ไอ้ที่เด้งเลือดมัน มันไม่ มันไม่ใช่อัพดิ มันเป็น skill ติดตัวนี่ แล้วมันก็เพิ่ม เพิ่มขึ้นตาม ตามเลือด ผมก็ไม่แน่ใจ เลือดยิ่งเยอะยิ่งฮิวแรงมั้ง อืม
Team destroyed a turret.
อ้าว ไอตัวนั้นนะ โดดเข้าไปทำอะไรในบ้านเขาน่ะ อ้าว ได้คิวด้วยเหรอ ดัน เดี๋ยวเรา เรามาดันคลิปล่างก่อน ตี จะบอกว่าตัวนี้มันตีป้อมจอเกาะด้วยมั้ง ถ้า ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอ ขออภัยด้วยครับ อืม เป็นตัวป่วนที่ดีเลยอะ ถ้าผมเจอฝ่าย ฝ่าย เออ อยู่ทีมตรงข้ามอะ เจอ Hilda นะ ปวดหัวเลยอะ ต้นเกมมันวิ่งยับอะ วิ่งลมยับเลย แล้วแถมมันเด้งเลือดเร็วด้วยแบบ อืม แป๊บเดียวเข้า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  พอเราเลือดน้อยปุ๊บมันก็จบสกอร์ทีเดียวเลยอะ เอาดิ ไม่มาก็ตีป้อมอะ แตกสวย ก็ อ่า เราวินไปนะครับ
Victory!
Victory ค่า สิบห้า ตาย หนึ่ง แอสซิสต์ หก นะครับ เก็บ triple kill ไปได้